สำหรับผมเห็นว่าแค่ ชกเนี่ยไม่ใช่ความรุนแรงเลย เป็นการสั่งสอน นะครับ เป็นการสั่งสอน แต่ถ้ารุนแรงก็หมายว่าเอามีดเอาไม้นะเอาปืนอะไรต่างๆมาล่อไปเลยอย่างเงี้ยนะฮะ นั่นถึงจะเป็นความรุนแรง มาตรฐานคนไม่เหมือนกัน ผมก็ไม่ว่าคน คนนู้นพูดผิดพูดถูกหรอกนะแต่สำหรับผมเห็นว่า เรื่องอย่างคุณศรีสุวรรณเนี่ย <coughs> เขาสั่งสอน นะครับ ถ้าเขาไม่สั่งสอนก็ตายแล้วนะครับ นะไอ้คนชกเนี่ยผมก็ ดูท่าทางแล้ว60กว่านะ ไม่ใช่นักมวย ถ้านักมวยนะศรีสุวรรณไปแล้ว นะครับนะดีไม่เจอไอ้คนที่ เอาหนักกว่านี้ใช่ไหมฮะแต่อาจจะชกผิดคนก็ได้ นะคนที่ควรจะให้เขาชกมีอีก <laughs> อยู่ในทำเนียบ นะถ้าเขาชกคนนั้นนะรับรองคนไทยยิ่งสรรเสริญ นะ